สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น สิบเอ็ด ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น สิบเอ็ด ก็คือจะมีไลฟ์ให้นะก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน บี ที ซี จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคน ทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงอ่าคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าจะมีเนี่ย อ่ากดกดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คืออ่าเปิดพอร์ตอ่า XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็อ่าสำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะกดกดตรงนี้คลิก ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย เค ที อาร์ ตรงนี้เนาะ KTRJ สาม อ่ะก็จะเข้ามาในอ่า ไอ บี ของช่องทำอ่าของช่องตามผมลงทุนอ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือคนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา อ่ะคลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่าพอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในอ่าในไลน์ไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็อ่าผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเออเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าอ่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆหนึ่งเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วพอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือนไม่ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูเราดูยังไงมีมีเป้าแนวต้านมาเป้าอ่าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนั้นมาดูแผนทองคำสำหรับรอบกลางวันวันนี้เนาะวันนี้วันพุธที่ห้ามีนาคมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวมองไอเดียสำหรับแผนทองคำกันหน่อยเนาะเมื่อวานตัว ที เอฟ เอ็กซ์ โอ้โหวันนี้ชัดเจนก็คือเปิดกระโดดขึ้นมาเลย เมื่อวานมีห่อ L มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งใจห่อหรอกเพราะว่าติดติด position อยู่แถวๆโซนล่างตรงนี้เนาะเนี่ยแถวๆโซนเนี้ยอ่าเจ็ดสี่แปดเนาะแล้วก็ไม้สองเนี่ยเจ็ดสี่สี่แต่ว่าเมื่อวานก็คือออกไปก่อนเอาเอาไม้สองนี่ออกไปก่อนท้ายตลาดเนาะแล้วก็วันนี้เปิดกระโดดข้ามขึ้นมาก็ได้กำไรไม้แรกเนาะไม้ไม้สองโดนขาดทุนนิดนึงอ่าแต่ว่าก็ได้ได้ช็อตได้ช็อตเด้งขึ้นมาชุดนี้นะวันนี้ตื่นสายนะก็เห็น อ่าเปิดมาก็คือเห็นอยู่แถวๆโซนนี้แหละก็ปิดทำกำไรไปก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเราหาจังหวะในการย่อย่อ L ขึ้นไปไปหา target โซนบนหรือถ้าคนจะเล่นเล่น short เนาะก็เดี๋ยวมาเล่น short แถวๆโซนโซนโซนไหนนะนี่นี่แถวๆสักโซนกรอบบนตรงนี้เนาะอ่าวันวันนี้วันที่ห้า เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ เออเอา ยังไงเนี่ย เอากราฟหาย <laughs> กราฟวันที่ห้าหายอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอ่าย้อนมาใหม่อ่ะก็ลุ้นลุ้นที่กรอบแถวๆโซนบนเนาะแถวๆสักอ่าเท่าไหร่วะกรอบสิบสอง สิบสองถึงสิบสามจุดเนาะแถวๆโซนนี้ วันนี้วันนี้เล่นกันไปแล้วตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะวันนี้เล่นกันไปแล้วเก้าจุดเนาะกรอบสิบสองจุดก็ประมาณนี้แหละประมาณสักแปดอ่าเจ็ดห้าหกอ่าเจ็ดห้าหกแล้วก็เจ็ดห้าแปดโดยประมาณแถวๆโซนนี้เดี๋ยวค่อยค่อยเด้ง short เนาะแถวๆโซนเส้นสีส้มตรงนี้เนาะของ time frame สิบห้านาทีเจ็ดห้าหกโดยประมาณ อ่าในส่วนของตัว ที เอฟ เอ็กซ์ ไอ้ในส่วนตัวทองคำเมื่อวานเมื่อวานก็คือเมื่อวานโดนโดนไม้ short ไม้ sell มาจากตรงนี้แต่ว่าเราได้ไม้ L เราได้ไม้ buy มาจากตรงนี้เนาะได้ไม้ buy มาจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็โดนโดนตรงนี้แหละแล้วก็บล็อกบล็อกบล็อกแถวๆสองเก้าศูนย์แปดแล้วก็ขึ้นไปหา target โซนบนโดยที่แถวๆโซนสองเก้าหนึ่งเจ็ดตรงนี้เราก็สามเราเราใช้เป็นแนวทางในการแก้งานเนาะเมื่อวานก็ถามว่าแก้ได้ไหมก็แก้ได้นะเนี่ยจากตรงนี้เนาะสองเก้าหนึ่งเจ็ด สองเก้าสองหนึ่งลงมาปุ๊บแล้วก็ดีดขึ้นมาแล้วก็ลงมาหลุดจุดหมุนของราคาเห็นไหมแล้วก็ลงมาเกือบๆจะถึงโซนล่างนะที่สองแปดเก้าเจ็ดแต่มันมาถึง สองพันเก้าร้อย นะเมื่อคืนลงมาที่แนวเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดของ bearish divergence ชุดนี้พอดีเลยเห็นไหมสองเก้าศูนย์สองแล้วก็เกิดการ rebound ตอนนี้คือ ตอนนี้คือยัง sideway อยู่ในในในโซนกรอบบนเนาะก็สะสมนานแล้วแหละสะสมนานแล้วแหละลุ้นให้มันหลุดหลุด low ลงมาก็มีโอกาสที่มันจะลงไหลลงต่อนะแต่ถ้า break high สองเก้าสองแปดขึ้นไปก็ต้องเลิกทันทีนะสำหรับคนที่เล่นหน้าหน้า sell อ่ะไปดูข่าววันนี้ข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้างวันนี้มีข่าวหลักๆก็คือจะมีตัว เอ่อ ตัว non-farm ของ เอ ดี พี เนาะ นี่ วันนี้เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าโอ้โห วันนี้พี่ทรัมป์ออกมาพูดตอนเก้าโมงนะนี่ไม่รู้ตอนนี้ยังพูดอยู่หรือเปล่านะวันนี้มีพูดพูดอยู่แหละตอนนี้เนี่ย อ่าแล้วก็มีสองทุ่มสิบห้า มีอ่ารายงานการตัวเลข non-farm นอกการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก เอ ดี พี นะจาก เอ ดี พี อ่าแล้วก็มี อ่ารายงานดัชนีผู้จัดซื้อภาคบริการวันก่อน อ่าวันก่อนนี้จะเป็นภาคภาคการผลิตเนาะวันนี้ก็จะเป็นภาคการบริการนะครับทั้งเป็นของของปกติแล้วก็เป็นของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม เนาะแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งก็จะมีตัวสินค้าคงคลังน้ำมันดิบก็หลักๆก็จะเป็น non-farm ของ เอ ดี พี นี่แหละหลังเที่ยงคืนมีไหมหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนอ่ะไม่มีข่าวสำคัญเนาะไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยเนาะนะแผนรอบกลางวันวันนี้เมื่อวานไม่ไม่เมื่อวานก็คือไม่ไม่เบรกสอง สองเก้า สองเก้าสองแปด ขึ้นไปนะ เมื่อวานเราใช้ สองเก้าสองแปด เป็นแนว stop loss ถูกไหมเนี่ยมันมาไม่ถึงนะ มันมาแค่ สองเก้าสองเจ็ดจุดแปด เกือบไปเหมือนกันนะ โอ้โห แต่ว่าก็แก้งานกันได้แบบสวยงามเมื่อคืนเนาะ ก็เน้นอยู่รอดอะเน้นอยู่รอด ไม่เน้นแบบว่ากำไรประเดี๋ยวประดาวเนาะ แต่ว่าเน้นให้อยู่รอดได้ทุกวัน เออ อะไรประมาณนี้ อ่า ในส่วนของภาพใหญ่นะ ภาพใหญ่ time frame month เนี่ยยังคงเดิมเห็นไหมภาพใหญ่ time frame month ยังคงเดิมก็คือยังเหลือยังมี target ในการขึ้นที่ สาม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  โดยประมาณเนาะอ่าส่วน time frame week เนี่ยเล่นเล่นครบไปแล้ว แล้วก็อ่าวันคือ week นี้เนี่ยเห็นไหม week ที่แล้วนี่คือโอ้โหแม่งลงมาสวยมาก ลงมาสวยมาก แต่ week นี้ week เดียวดูดิโอ้โหจาก swing low ตรงนี้นะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะหกสิบแปด หกสิบเก้า เหรียญ ขึ้นมาแรงเหมือนกันนะ ถ้าเทียบจาก swing low นะ swing low ข้างล่างเนี่ยก็คือ สองแปดสามสอง นี่ขึ้นมาแล้วประมาณเท่าไหร่ฮะเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เหรียญโดยประมาณนะ ขึ้นมาขึ้นมาแบบโอ้โหแรงใช้ได้อ่า week ก็คือขึ้นถึง target เรียบร้อยแล้ว เรามองถึงการย่อพักตัวของ time frame week นี่แหละ เนื่องจากว่าเราเห็นอะไรฮะ สัญญาณจาก bearish bearish ชุดนี้เนาะเนี่ย bearish ชุดนี้เนี่ยแล้วก็เกิดจากทั้ง สาม indicators เลยมันเป็นการเหมือนเป็นงาน confirm ย่อยๆ แหละ พร้อมกับเจอแท่ง bearish engulfing เนาะแต่เงื่อนไขคืออะไรฮะ เงื่อนไขคือห้าม break high ตรง สองเก้าห้าเจ็ด ตรงนี้ขึ้นไป ถ้า break high สองเก้าห้าเจ็ด มันจะไปเล่นเป้าถัดไปของ time frame day นะ เออ มันจะไปเล่นเป้าถัดไปของ time frame day time frame day เป็นไง time frame day ก็คือเกิดสัญญาณของการกลับตัวลงเรียบร้อย ตอนนี้เรามองถึงแค่การ rebound ขึ้นมา เมื่อวานบอกไว้ว่าไง เมื่อวานบอกไว้ว่าแท่งเทียนเนี่ยควรที่จะปิดต่ำกว่าเท่าไหร่ฮะ สองเก้าสองหนึ่ง อ่ะ เมื่อวานก็ปิด ถามว่าปิดต่ำกว่าไหม ปิดต่ำกว่า อ่ะเป็นราคาปิดเมื่อวานคือ สองเก้าหนึ่งเจ็ด แต่เห็นเลยไหม มันมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นแล้วเห็นไหม มันมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเฮ้ยจากตรงนี้เองเนี่ย เราเราจะใช้ swing high ตรงนี้แหละเป็นแนว stop ในกรณีเล่นเด้ง sell เนาะเราจะหาจังหวะในการย่อ buy เนี่ยหาจังหวะในการย่อ buy ลงมาทนโซนแนวรับ เพราะว่าเทรนใหญ่อะยังไงก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเนาะทั้ง week ทั้ง day เนี่ยเห็นไหม day อ่าแล้วก็แต่ว่า day เนี่ยมันยังลงมาไม่ทันยังไม่ทันได้จิ้ม oversold นะยังไม่ทันได้จิ้ม oversold เกือบเกือบจะจิ้มอยู่แล้วนะอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือ day เนี่ยมันขึ้นมาถึงแนว cluster ของราคาที่เป็นแนวต้านใหญ่นะก็คือ สองเก้าห้าเจ็ด ตรงนี้แล้วกับ สองเก้าสี่เจ็ด ตรงนี้เนี่ยที่เป็นแนว cluster ของราคาคือยังไงเนี่ยต้องมีการย่อแล้วมันก็ย่อให้แล้วนะย่อให้ในระดับเท่าไหร่ฮะร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเหรียญโดยประมาณเออนั้นถ้าคาดหวังถึงการนี่นะถ้าคาดหวังถึงการย่อจน oversold เนี่ยต้องไม่ break high ของเมื่อวานนะ high ของเมื่อวานก็คือสอง สองเท่าไหร่วะสอง สองเก้าสองเจ็ดจุดแปดโดยประมาณเออสองเก้าสองเจ็ดจุดแปดอ่าในใน day ก็คือยังอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นนะแล้วก็สังเกตรูปแบบแท่งเทียนนิดนึงรูปแบบแท่งเทียนเนี่ยเมื่อ คือตอนตอนอ่ะอย่างอย่างขาอย่างตอนที่มันวิ่งเป็นขาลงตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมฟืด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะเจอแดงยาวแล้วก็ชุดนี้ delay ไอเนี้ย เจอเจอไส้ล่างเนี่ยมันเจอไส้ล่างไอเนี้ยแล้วก็เจอการ breakout ปั้งตรงนี้เนี่ยเนี่ยเจอการ breakout เพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมาย่อยังไงก็ได้ไม่หลุดฐานล่างตรงนี้นะไม่หลุดหรือเอาเอาสั้นๆก็คือไม่หลุดไม่หลุดสองแปดแปดศูนย์ตรงนี้เนี่ยแถวๆเนี้ยไม่หลุดสองแปดแปดศูนย์ก็จะเป็นการย่อเพื่ออะไรฮะเพื่อขึ้นต่อนะ มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเพราะ day เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นการกลับตัวขึ้นแล้วแหละตอนนี้คือสัญญารูปแบบมันชัดเนาะเพราะนั้นเราจะหาจังหวะในการเล่นย่อ buy เป็นหลักละกันอ่าในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาจน overbought เรียบร้อยพร้อมกับสัญญาณ hidden มาหรือยัง hidden มาหรือยังดูดิ hidden hidden ของสี่ชั่วโมงเนี่ยมาแล้วตรงนี้เนาะแต่เป็นเป็นรอบ Sto แต่ว่าในรอบ อาร์ เอส ไอ กับในรอบ Fund Flow เนี่ยเห็นหรือยังถ้าเห็นแล้วในในตัวใดตัวหนึ่งนะโอ้โหลุ้นย่อของสี่ชั่วโมงได้เลย อ่ะเห็นไหม ใช่ไหม เออตรงนี้นะก้อนนี้นะดูก้อนนี้นะนี่นี่คือนี่คือ high สูงสุดนะ นี่คือ high สูงสุดนะนี่คือ high สูงสุดนะนี่คือ high สูงสุดนะเห็นไหมเฮ้ยในในใน fund flow นะ เห็นนะใน fund flow เนี่ยเห็นไหม เออ นี่ ขอตีวงไว้ก่อนเนี่ย ก้อนนี้ก้อนนี้ เห็นไหมเฮ้ยใน fund flow เนี่ยเห็นเป็น hidden bear แล้วนะเห็นเป็น hidden bear แล้วนั้นเราคาดหวังถึงการย่อของสี่ชั่วโมงได้เลยนะ คาดหวังถึงการย่อของสี่ชั่วโมงได้เลยทีนี้ต้องมาดูแท่งเทียนกลับตัวลงก่อน รูปแบบของการกลับตัวลงของแท่งเทียนเนี่ย high สูงสุดอยู่ตรงนี้เห็นไหม high สูงสุดอยู่ตรงนี้และเป็นแท่งแดงเนาะอ่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยมันทำ low ไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นโอ้โหถ้าสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องหลุดตรงนี้ลงมา ต้องหลุดตรงนี้ลงมาถึงเลยฮะถึงจะลงของสี่ชั่วโมงนะถ้าไม่หลุดตรงนี้ลงมาก็แล้วก็ต้องปิดเป็นแท่งแดงด้วยนะถ้าไม่หลุดก็ sideway ตรงนี้แหละสะสมกำลังไปก่อนก็อาจจะเป็นการรอเลือกทางอะไรประมาณนี้ส่วน สี่ชั่วโมงเดี๋ยวดูการ rebound นิดนึงว่าการ rebound ขึ้นมาชุดนี้เนี่ยมัน rebound ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่แล้วเนาะ เออ rebound ขึ้นมาแถวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะแถว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงยังยังอยู่ในโซนถ้ามองเป็น correction เนาะขา B เนี่ยเป็นมองเป็นอะไรฮะมองเป็นมองเป็น flat แล้วนะมองเป็น flat แล้วนะขา B ตรงนี้นะ อ่าในส่วนของ time frame one hour ไปดูดิ time frame one hour เป็นไง time frame one hour โหแม่งสะสม สะสมใช้ได้เลยนะตอนนี้นะ นั้นเราเราคาดหวังในการย่อพักตัวแถวๆเนี้ยแถวๆ neckline ซ้ายมือคือถ้ามันเป็นทรงของ invert head and shoulder นะเนี่ยแถวๆโซนเนี้ยสองแปดเก้าศูนย์ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ เออน่าสนใจในการเล่นเล่นย่อ buy ขึ้นไปเพราะตอนนี้เนี่ยมันยังค้างการอะไรฮะค้างการย่อพักตัวของ time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่จากรอบอะไรจากรอบ overbought ตรงนี้นะรอบ overbought ลงมาจิ้ม oversold ลงมาจิ้ม oversold เด้งขึ้นมา overbought เด้งขึ้นมา overbought ของรอบ อาร์ เอส ไอ เพราะฉะนั้นมันยังค้างการย่อของรอบหนึ่งรอบ Sto oversold อยู่หนึ่งเที่ยวนะเห็นไหม ค้างอยู่หนึ่งเที่ยวเพราะฉะนั้นอ่ะเรามองถึงการลงมาจน oversold หนึ่งเที่ยวเราจะเล่นในภาพหนึ่งชั่วโมงเราจะเล่นเด้ง sell แต่ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะรอจนกว่า เอช โฟร์ มันจะ oversold เราค่อย buy ถือรอบใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะอ่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ต้นรอบอ่าต้นรอบของขาขึ้นของสวิงชุดนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นหัวสวิงเห็นไหมคือขึ้นมาแบบชันมากๆเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแบบชันมากๆเนี่ยขึ้นมาแบบชันมากๆเพราะฉะนั้นถ้าหลุดหลุด หลุด swing low ตรงนี้แหละเรามองเราเราถึงจะมองลงนะอ่ามีการเคลียร์มีการเคลียร์เมื่อวานดูดิ เมื่อวานเนี่ยมันมีสัญญาณของการกลับตัวลงจากตรงไหนจากตรงนี้ high ตรงนี้เนาะแล้วก็แท่งนี้ปิดแดงแล้วมีการแหย่ไส้ล่างคือพอปิดแท่งแดงแบบนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้แท่งแดงยาวตรงนี้มันกลายเป็นแนวต้านเนี่ยแท่งแดงยาวเนี่ยมันกลายเป็นแนวต้านจังหวะ rebound ขึ้นมาไอ้นี่ก็ลงมาที่ฐานฐานเนาะ สองพันเก้าร้อย เมื่อวานนะแล้วก็ดีขึ้นไปอ่ะเจอเขียวยาวปุ๊บอ่ะมีการเคลียร์อ่ะดีขึ้นไปไม่ผ่านแท่งแดงยาวเห็นไหมสุดท้ายก็ไหลลงต่ออ่าไหลลงต่อก็ตอนนี้คือเหมือนกำลังสะสมสะสมโซนอยู่โซนบนตรงนี้แหละนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมจะ เอาเอาจากชุดล่างนี้ก่อนนะเนี่ยจาก high ตรงนี้นะจาก high ตรงนี้ลงมาข้างล่าง นี่เราจะได้กรอบแนวต้านก็คือแถวๆโซนนี้โซนนี้เนาะอ่ะแล้วก็ยิงจาก high นี้มาจนถึงราคาปัจจุบันดูนะ ให้ดูให้ดูก้อนก้อน volume ของมันนี่ เห็นไหมเนี่ย มันสะสมใหม่ก็คือโซนนี้เนี่ยสะสมคือสะสมเพิ่มเติมตรงนี้เนาะเนี่ยสะสมเพิ่มเติมตรงนี้เพราะนั้นเราจะใช้กรอบบนแถวๆโซนนี้แหละเป็นแนวต้านอ่าเป็นแนวต้านในโซนในฝั่งของ volume แล้ว เอช วัน เนี่ยก็มีการสัญญาณของการกลับตัวลงจากตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเห็นการลงมาจน oversold หนึ่ง หนึ่งเที่ยวโอเคอ่ะประมาณนี้ในส่วนของ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีต้นรอบอยู่ตรงไหนนี่สิบห้า นาทีต้นรอบอยู่ตรงนี้โอ้โหนี่สิบห้า นาทีกำลังจะขึ้นมาจน overbought นะ อ่านี่สิบห้า นาทีเนี่ยต้นรอบมันอยู่ตรงนี้ของรอบ bullish div ตรงนี้เนาะ เออเป้า rebound ไม่ใช่เป้า rebound เดี๋ยวเป้าขึ้นของมันเนี่ยที่มองเป็นแนวต้านแกร่งเลยก็คือที่เท่าไหร่ฮะ อ่าสองเก้าสองเจ็ดไอ้สองเก้าเออสองเก้าหนึ่งเจ็ดเมื่อวานนะสองเก้าหนึ่งเจ็ดปุ๊บอ่ะทำอะไรฮะทำ bear div คือขึ้นไปถึงเสร็จปุ๊บมีการย่อย่อเสร็จแล้วก็ขึ้นไปทำ bear div นี่เห็นไหม ขึ้นไปทำ bear div แล้วสุดท้ายก็ทิ้งตัวลงตอนนี้เนี่ย oversold กรอบปรับฐานของมันอยู่ตรงไหนกรอบปรับฐานของมันอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่คือ overbought นี่คือ oversold แล้วก็ทั้งหมดนี่คือ overbought ทั้งหมดนี้คือ overbought เพราะฉะนั้นถ้ามันจะดีด rebound เนี่ยโอ้โหโซนนี้น่าสนใจมากๆเลย อ่าโซนนี้น่าสนใจมากๆเลยแถวๆ อ่าผมมอง คืออ่าเราเราได้แนวอะไรก่อนเราได้แนว stop loss ก่อนก็คือตรงนี้ อ่านี่คือแนว stop loss ถูกไหม สอง สองเก้าสองเจ็ดจุดแปด อ่าสองเก้าสองเจ็ดจุดแปด เป็นแนว stop loss อ่ะส่วนแนวแนวแนวของชุดของกรอบปรับฐานอยู่ตรงไหนนี่อยู่ข้างล่าง swing low อยู่ไหนอันนี้นี่ high อยู่นี่นะ ชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวขาลงของ ห้า นาทีอ่าเรามีเป้าลงอันนี้เดี๋ยวผมลบออกก่อน แต่คือรู้ไว้แล้วว่า สองเก้าหนึ่งเจ็ด คือแนวต้านนะ ตรงนี้เนี่ยมันมีหัวสวิงของ สิบห้า นาทีที่เป็นขาลง bearish div ถูกไหมอ่ะเราก็ย่อยไปดูที่ ห้า นาที ผมถ้าดูจากตรงนี้นะ ผมว่าไอ้นี่แหละคือ ห้า นาทีอ่ะลงไปดูนะ เห็นไหมขึ้นมาจน overbought นี่ตรงนี้นะ อาร์ เอส ไอ overbought oversold overbought นี่ขึ้นมาจน อาร์ เอส ไอ overbought แล้วลงมาจน oversold ของรอบ อาร์ เอส ไอ ยก low นะเพราะนั้นดีดขึ้นมา หนึ่ง ห้า นาที หนึ่ง เที่ยวเนี่ยดีดขึ้นมาแล้ว หนึ่ง เที่ยวเรียบร้อยอ่าตรงนี้เหมือนอ่าหลุด swing low ปุ๊บอ่านี่ต้นรอบอยู่ตรงนี้นี่ต้นรอบอยู่ตรงนี้ ต้นรอบของ ห้า นาทีคือตรงนี้อ่าเราวัดเป้าลงของ ห้า นาทีกันโอ้โหสุดซอยอยู่ที่ สองแปดเก้าเจ็ด ด้วยเห็นไหมสุดซอยอยู่ที่ สองแปดเก้าเจ็ด สัญญาณตรงนี้เรามันเหมือนเหมือนจะเห็นเป็น hidden ด้วยนะเออเหมือนจะเห็นเป็น hidden เพราะนั้นจุดหมุนขอใช้ตรงสวิงชุดนี้เลยแล้วกันนี่จุดหมุนของราคาฝั่งลงนะ ผมมองตรงนี้เลยนะ เพราะ สิบห้า นาทีเนี่ยกำลังวิ่งเข้าโซน overbought เนี่ยตรงนี้เป็นจุดหมุนฝั่งลงอ่าเนี่ยสองเก้าศูนย์แปดจุดสองแปดอ่าจุดสองแปดอ่ะตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นจุดหมุนฝั่งลงของราคาเนาะอ่าโซนแนวรับโซนล่างเมื่อวานมันลงมาแถวๆสองเก้าศูนย์สองที่เป็นเป้าลง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะหาแนว cluster แนว cluster ของราคาจะอยู่แถวๆสองเก้าสองแปดเก้าหกอ่าแถวๆสองแปดเก้าหกผมใช้ตรงนี้แหละสองแปดเก้าหกแนว bear แนว bear div พอดีเลย bear div ของ สิบห้า นาที และเป็นแนวหัว พี พี ซ้ายด้วยนะอ่าสองแปดเก้าหกเป็นแนวรับนี่สองแปดเก้าหกจนถึงสองแปดเก้าสองอ่ะเป็นแนวรับของของวันนี้นะ แล้วก็ใช้ low นี้เป็นแนว stop loss นี่ low นี้ที่เป็นแนว hidden bull เนาะตรงไหน hidden bull เห็นไหมนี่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม hidden bull ของของรอบ Sto ชุดนี้เนาะแล้วก็ดีดขึ้นมาอย่างรุนแรงเมื่อคืนเมื่อวานเนาะนี่ตรงนี้คือจุดเข้าซื้อเมื่อวานแหละตอนที่แจ้งแจ้งสัญญาณไว้เนาะสองแปดแปด สองแปดแปดสี่จุดสามสี่ อ่ะนี่คือแนว stop loss กรณีที่เราเล่นย่อ buy ตรงนี้ต้องเห็น เอช วัน oversold นะส่วนส่วนแนวต้านของการเด้ง sell คือไหนคือแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นแหละเออเราจะใช้ผมใช้แนวเดิมแล้วกันเนาะสอง สองเก้าหนึ่งเจ็ด อ่าหรือขยับขยับมาเป็นสองเก้าหนึ่งหกแล้วกันสอง สองเก้าอันนี้หัวนี้หัว พี พี นะสองเก้าสองหนึ่ง สองเก้าสองหนึ่งหัว พี พี ซ้าย สองเก้าสองหนึ่งจนถึง สองเก้าหนึ่งเจ็ด อ่ะนี่แหละกรอบของกรอบวันนี้เนาะ โอ้โซนนี้โซน volume สวยสวยงามด้วยนะ โอเค กรอบวันนี้กรอบวันนี้ประมาณนี้ฮะ อ่ะคงไม่หนีไปจากนี้ไปไปมากหรอกแต่ถ้า break break สองเก้าสองเจ็ดขึ้นไปเนี่ยโหน่าจะไปสองเก้าสาม อ่าเป้าแรกมันจะมีอันนี้นี่นี่คือเป้าเป้าของห้านาทีเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ เป้าของห้านาทีอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปจนเลยฮะขึ้นไปจนสุดซอยเห็นไหมแล้วก็ breakout ขึ้นไปจังหวะ breakout แล้วย่อย่อชุดนี้ถ้าเบรกคือเอาเอาจริงๆคือถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มีเป้าขึ้นถัดไปตรงนี้นะ นี่ สองเก้าสามหนึ่งแล้วก็สองเก้าห้าศูนย์โดยประมาณ โอ้โหขึ้นไปทดสอบ high เดิมอะไรประมาณนี้โอเคกรอบวันนี้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปตัวอักษรแป๊บนึง สรุปแผนวันนี้เนาะวันที่ห้ารอบกลางวันเนาะก็กลยุทธ์หลักก็คือเด้ง sell ที่แนวต้าน ในภาพของสิบห้านาทีเนี่ยเรามองว่าไอโซนเนี้ยเป็นแนวแนวแนวต้านโซน cluster เนาะ สองร้อยหกสิบจุดแปด ของบูได เอ็ม สิบห้า ตรงนี้เนาะแล้วก็ เอช วัน เนี่ยเกิดสัญญาณของการกลับตัวลงจากชุดตรงนี้เจอแท่งแดงยาวนะเบรกขึ้นมายังไม่ผ่านแท่งแดงยาวแล้วก็มีจุดหมุนของราคาฝั่งลงอยู่ที่สองเก้าศูนย์แปดเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาถึงแนวต้านโซนนี้พร้อมกับ เอ็ม สิบห้า overbought หรือ ห้านาที อาร์ เอส ไอ overbought แถวๆโซนนี้เนี่ยก็เล่นเด้ง sell ลงมาจากโซนล่างโดยเราใช้ swing high ตรงนี้เนาะเป็นแนว stop loss แนวรับโซนล่างถ้าหลุดสองเก้าสอง สองเก้าศูนย์แปด ลงมามองย่อพักตัวแถวๆหัว พี พี ซ้ายแถวๆโซนนี้แหละสองแปดเก้าสอง สองแปดเก้าหกซึ่งเป็นหัวขาลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชุดนี้กับชุดนี้เนาะที่เป็นโซน cluster กันของราคาแถวๆโซนนี้ถ้าเห็น เอช วัน oversold หรืออย่างน้อยก็เห็น เอ็ม สิบห้า oversold เนี่ย ถ้าหลักๆแล้วเห็น เอช วัน oversold นะโอ้โห L buy โซนนี้ขึ้นไปได้เดี๋ยวเราใช้ swing low ที่สองแปดแปดสี่เป็นแนว stop loss กรณีเที่ยวเล่นย่อ buy ขึ้นไปเนาะโอเคฮะแผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ